สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาปิดตาทำสไลม์ตามที่เพื่อนๆขอมานะคะ ก็ เราจะมีคำขอของเพื่อนๆอยู่ตรงฝั่งสองฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องฮาพีเนี่ยเขาแบบ พาให้เราทำนะคะ ก็คือ เมื่อกี้หนูลองไปครั้งนึงแล้วคือเนื้อมันแย่มากเลยนะดูดิ คืออันนี้ลองแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาถ่ายคลิปกัน ของก็จะมีน้อยๆนะคะ ก็จะมีน้ำยา ล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ก็มีตัวนี้นะคะ glitter นะคะ สีผสมอาหารสีชมพู น้ำยาสไลม์นะคะ เราจะต้องใส่อันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยใส่อันนี้ลงไปนะคะ ก็มีกาวนะคะโอ้ย คือมันเละมากว้ายกาวย้อย ก็เดี๋ยวตอนใส่กาวเนี่ยเราจะเปิดตาก่อนนะคะ คือเมื่อกี้เราปิดตาแล้วใส่กาวกาวมันเละโต๊ะมากเลยนะคะ ใส่กาวก่อน เยอะดีไหมไม่ควรนะ พอ โอเค นี่นะใส่กาวไปแล้ว มันก็ยังเหลือน้ำจากคราวที่แล้วอยู่ เราผสมน้ำกับกาวให้เข้ากันก่อน เนี่ยหนูจะไว้ต่ำๆหน่อยนะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่เห็นกันนะคะ อ่ะนี่ เห็นแล้วนะ ก็คือหนูจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ ถ้ามันผิดพลาดหรือเบี้ยวก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าคือหนูจะใส่ผ้าปิดตานะคะ ก็ใส่ไปเลยดีกว่า เริ่มเลยไหม มันจะเบี้ยวไหม3 2 1 0ก็เราใส่ผ้าปิดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การนี้จะเป็นกาวของเรานะคะ คือเมื่อกี้เห็นว่ากาวมันติดของนะ เราจะคนให้เข้ากัน โอเค มา เราจะมาใส่สีผสมอาหารสีชมพูกันนะคะ ลงไปหนึ่งบีบ ถ้าทางจะเยอะเลยแหละทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันติดช้อนไหมอ่ะ ชมพูยังทุกคน ชมพูยัง อ่ะน่าจะชมพูแหละ glitter ก็จะมี glitter 3สีนะคะ ใส่สีไหนดี สีนี้ก็กัน หนูกลัวมันเยอะไปอ่ะ มันเหยาะลงเอาได้ปะ มันไม่ลงอ่ะ มันจะใช้กะกะเอานะ อ่ะพอแล้วก็คน กัน คนให้เข้ากัน เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้ มันตกพื้นนะ น่าจะสวย โอเค เราก็มีน้ำยาสองกระปุกนะคะเดี๋ยวจะใส่อันใหญ่ก่อน อ่ะพอ คือตัวที่ต้องใช้มือเนี่ยเพราะว่ากลัวมันเยอะเกินนะคะ ก็จะกะกะ น่าจะเริ่มติดแหละ คนเดิน นี่มันเหนียวอ่ะทุกคน น่าจะใส่ขวดเล็ก ใส่ พอเก็บ คน อ่ะลืมตากันเลยดีกว่า โอ้โห มันเละเหรอมันเละว่าทุกคน มันเละไหมอ่ะ มันไม่เป็นก้อนหรอ โอ้แล้วดูสีติดช้อน แสดงว่า เราอาจจะใส่ อะไรน้อยไปหรือเยอะไป ใส่น้ำยาเพิ่มนิดนึง ใส่น้ำยา ทุกคน อ่ะเริ่มเลยทันที นี่จะเป็นน้ำยาคนละสูตรกันนะคะทั้งสองอันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ย จะเป็นตัว ที่เป็นกลีเซอรีนบอรักซ์ผสมน้ำส่วนอันนี้จะเป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ อย่าง คือทุกคนเห็นใช่ไหมตอนที่หนูเทหนูจะต้องเอามือแบบป้ายด้วยหนูกลัวมันเยอะเกิน อ่ะเยอะอีก โหสวย คือหนูกลัวมัน เยอะไปอ่ะ คราวหน้าเราจะไม่ปิดปากทำสไลม์อีกตลอดชีวิตนะ คือมันเละมากเละพอๆกับก้อนนี้เลย แล้วก็ไม่ฟินด้วย เจอกัน อ่ะโอเค คน แต่ตัวหู โอ้ยไม่เอาละใส่เปรี้ยวหูเหลือเกิน ติดมืออ่ะ ใส่อันนี้ก็กัน ไม่เอาใส่ อันนี้ ใส่ พอ คน ใส่เยอะไม่ได้นะน้ำยาสไลม์เนี่ย อ่ะไปใช้มืออะไรก็แล้วกันหนูทนไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ยอะไรเนี่ย เนื้อมันหยืดอ่ะ มันก็ไม่ยืดเหมือนก้อนก่อน เราต้องนวดก่อนนะคะ ที่เราต้องนวดเนี่ยเพราะว่า ทำให้ตัวน้ำยานะคะมันเข้าไปอยู่ในสไลม์เนาะแล้วมันก็จะเล่นง่าย แต่แนะนำเลยนะคะใครใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์เหมือนหนูเนี่ยอย่าใส่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ควรทำที่บ้านด้วยนะคะทำได้แต่ไม่ควรทำนะคะเพราะว่ามันเละเทะมากค่ะทุกคนแล้วถ้าใครอ่ะแบบกะไม่ถูกอ่ะมันอาจจะหล่นหน้าโต๊ะอะไรอย่างนี้แบบที่ตอนที่หนูทำก็ได้นะคะซึ่ง มันไม่ดีนะคะแนะนำเลยอย่าทำ ห้ามทำตามได้แต่อย่าทำก็ดีที่สุดนะคะ ทีนี้มันก็ โอเคอยู่หรอกนะแต่ว่า คือมัน ติด มันก็เล่นยากเลยนะ โอ๊ยแม่อะไรกระเด็น แล้วก็สูตรมันขึ้นยากมากเลย โอเคก็เดี๋ยวเรามาจิ้มบกลาคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ เต็มโต๊ะเลย คือหนูยังไม่ได้ตัดต่อตอนนี้นะคะ คือตอนนี้เวลา 11:30 นหนูยังไม่ได้ตัดต่อนะคะหนูจะตัดต่อตอนประมาณเที่ยงนะคะแล้วก็คือหนูเนี่ยยังไม่ได้ดูตอนที่หนูใส่ผ้าปิดตาเลยนะว่ามันเละแค่ไหนอะทุกคนมาจิ้มก่อน เฮ้ยก้อนนี้โอเคนะ แต่สีมันห่วยอะ แต่ก้อนนี้เนื้อนุ่ม นมยืดนมยืดนมยืด ทำให้มันเป็นก้อนๆ คือใครรู้ว่าบ้าง ใครรู้บ้างว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันใช้ยังไง หรือว่ามันต้องแกะ หรอ โอ้โหเลย ใครรู้ก็ สอนหน่อยนะคะ คอมเมนต์ลงมาหน่อยนะ แต่เนื้อเขาก็แผ่นะคะ ยืดแผ่บางด้วย แต่ก็ไม่ได้เนื้อดีเท่ากับ ถ้าไม่ปิดถ้า เนี่ยไม่เนื้อไม่ค่อยดีเท่ากับเปิดตานะคะ คือปิดตาแล้วมันกะอะไรไม่ถูกเลยทุกคน ทุกคน ก็ไม่ควรแนะนำนะคะ แต่ว่า ถ้าไปลองดูเนี่ย มันก็เละนะคะ เละเวอร์เลยค่ะ นั่นแหละทุกคน ก็ ที่ เราก็ทำ challenge ผ่านแล้วนะคะสำหรับที่ How to ยิ้ม ท้าให้เราทำปิดตาทำสไลม์นะคะ แล้วก็มาทำตามสัญญาเรียบร้อยทุกคนแล้ว ทุกคนเราทำแล้วนะคะ เนื้อมันก็ไม่ได้ดีมากมายเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย